เรียบร้อยเลย ราคายางขึ้น แต่ไม่มียางขาย ฝนตก เอาไม่ทัน ขาวเต็มพื้นเลยค่ะพี่น้องขา ขาวโบ๊ะหมดเลย เศร้าใจ ดูสิ ไหลไปตามน้ำหมดแล้ว โทรศัพท์จะพังไหมเนี่ย หยอดกรดไม่ทันจ้ะ ไหลทิ้งหมดแล้ว เย่เย่เย่ อยากจะร้องไห้ หมดทั้งสวนเลยจ้า คนก็เปียกมาล็อกมาแลก ยางก็ไหลไปตามน้ำ ยางออกดีด้วยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ นี่เต็มโป๊ะเลย อ่ะ นั่นน่ะ เรียบร้อย ไม่เก็บ หมดแรงเก็บ ดูเอาเถอะว่าเขาไหลแรงขนาดไหน ตรงนี้สิ น้ำยางอย่างเข้มข้น โดนน้ำเข้า น้ำใสกิ๊กเลย โน่น ไหลไปตามลำธารละ เรียบร้อยหมดเลย
ได้ยางเยอะค่ะ ล้นกระโปงเลย โอ้โห ล้น นี่ ยางล้นกระโปงเลย เดี๋ยวมันก็ลอยมา
ที่ยาง ไม่ใส่เหรอ
มันล้น
เสียดาย น่าจะหยอดตั้งแต่ฟ้าร้องนู่นนะ เห็นสว่างแล้วนะ ก็เลยไม่หยอด ลมตีกลับมาทีเดียว เอาไม่ทันเลย นี่ต้นนี้ยังได้อยู่ ยังไม่ล้นทิ้ง เอาออกก่อน ล้นไปหมดแล้ว หาดูว่าต้นไหนที่ยังไม่ล้นก็จะยกลง อันนี้ไหลทิ้งไปหมดแล้ว ใสแล้วน้ำ